ที่บ้านหนองจาน คือมีความตึงเครียดเกิดขึ้นจนกระทั่งล่าสุดเนี่ย มีการประกาศใช้มาตรการควบคุมที่เข้มงวดเป็นพิเศษเลย
ทั้งสองแหล่งก็รายงานตรงกันเรื่องเหตุการณ์แล้วก็ประกาศฉบับนี้นี่แหละค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะกลั่นเนื้อหาสำคัญออกมาให้ชัดที่สุด ว่าทำไมสถานการณ์มันถึงไปถึงจุดนั้นได้ จนต้องมีมาตรการพวกนี้ออกมา แล้วไอ้มาตรการที่ว่าเนี่ยรายละเอียดจริง ๆ มันคืออะไรบ้าง เพื่อให้เราเห็นภาพตรงกันมากที่สุด จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยแหละครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยนะคะ เขาบอกตรงกันว่ามันเกิดจากเหตุการณ์ความวุ่นวายนะคะ ที่มีชาวกัมพูชาบางส่วนเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เองก็น่าจะเป็นเหมือนแบบว่าฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทางหน่วยงานความมั่นคงต้องออกมาตรการมาควบคุมสถานการณ์นะคะ
ครับผม แล้วใครเป็นผู้ลงนามในประกาศนี้ครับ พอจะระบุได้ไหม
ในประกาศระบุชัดเจนค่ะว่าเป็นกองกำลังบูรพา โดยมีชื่อพลตรีเบญจพลเดชาวงศ์ณอยุธยา ท่านเป็นผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาลงนามในประกาศนี้เองเลย
อ๋อ ครับผม
และที่สำคัญมากๆก็คือ การประกาศครั้งนี้เป็นการใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกด้วยค่ะ
กฎอัยการศึก โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยได้ยินบ่อยๆ เท่าไหร่
มิอาจหลีกเลี่ยงได้จริงๆ ในการที่จะต้องใช้กำลังทหาร ตำรวจ แล้วก็พลเรือนด้วยนะคะ รวมถึงขอความร่วมมือจากประชาชนเพื่อป้องกันประเทศจากภัยคุกคาม แล้วก็รักษาอธิปไตยของชาติเอาไว้ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือมีเหตุจำเป็นจริง ๆ งั้นแสดงว่าการใช้กฎอัยการศึกครั้งนี้ เป็นการใช้เฉพาะจุด เฉพาะพื้นที่ไม่ได้ครอบคลุมไปทั่วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย เป็นการประกาศใช้เฉพาะในพื้นที่ที่ระบุไว้ชัดเจนมากๆ คือพื้นที่บ้านหนองจาน แล้วก็ถนนสีเพนในเขตบ้านหนองจานเนี่ยแหละค่ะ โดยกำหนดให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย
ประเด็นเรื่องถนนสีเพนนี้ก็น่าสนใจนะครับ ทำไมถึงต้องระบุชื่อถนนเส้นนี้ออกมาแบบเจาะจงเป็นพิเศษเลย มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ เท่าที่ข้อมูลเรามีพอจะบอกได้ไหม
ลึกๆขนาดนั้นนะคะว่าทำไมต้องเจาะจงเส้นนี้ แต่ว่าเขามีการกำหนดให้ถนนสีเพนในพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยเป็นเสมือนแนวรักษาความสงบเรียบร้อย หรือถ้าเป็นข้อมูลจากอีกแหล่งคือสุดเสียงสังเขาจะใช้คำว่าแนวควบคุมพื้นที่อะค่ะ
แนวควบคุมพื้นที่
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าให้ตีความก็น่าจะพอเข้าใจได้ว่าถนนเส้นนี้น่าจะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากๆ ในการควบคุมการเข้าออก หรือว่าการเคลื่อนไหวต่างๆ ในพื้นที่บ้านหนองจาน อาจจะเป็นเส้นทางหลักหรือเป็นแนวแบ่งเขตอะไรสักอย่างที่จำเป็นต้องมีการควบคุมอย่างเข้มงวดเป็นพิเศษ เพื่อให้การรักษาความสงบโดยรวมมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
พอจะเห็นภาพความสำคัญของแนวควบคุมพื้นที่แล้วครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องหัวใจสำคัญของประกาศนี้กันดีกว่า ก็คือมาตรการ 5 ข้อที่กำหนดให้ประชาชนในพื้นที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลย ข้อแรกนี่เริ่มที่เรื่องพื้นฐานแต่สำคัญสุดๆเลยใช่ไหมครับ เรื่องอาวุธ
ใช่ค่ะ ข้อแรกเลยคือห้ามพกพาอาวุธ หรือสิ่งเทียมอาวุธทุกชนิด เข้ามาในพื้นที่ควบคุมที่ประกาศไว้นี่เด็ดขาดเลยคำว่าสิ่งเทียมอาวุธเนี่ยก็น่าจะหมายรวมถึงวัตถุอะไรก็ตามที่อาจจะเอามาใช้ก่ออันตรายได้ เช่น มีดไม้ หรือวัตถุอื่น ๆ ที่อาจจะดัดแปลงมาใช้เป็นอาวุธได้นะคะ
ครับ
ซึ่งมาตรการนี้ก็ชัดเจนมาก ๆ ว่าออกมาเพื่อป้องกันเหตุรุนแรง หรือการปะทะกันที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำได้อีก
ครับผม ก็เป็นการป้องกันโดยตรงเลย ข้อที่ 2 นะครับ เห็นว่าเกี่ยวกับการขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมจากทาง 3 plus News ด้วย
ถูกต้องค่ะ ข้อ 2 คือห้ามดำเนินการใด ๆ ก็ตามที่เป็นการปิดหรือกีดกั้นเส้นทาง หรือไปขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ทั้งทหารตำรวจ แล้วก็ฝ่ายปกครอง ว่าการห้ามปิดเส้นทางเนี่ยไม่ใช่แค่เส้นทางที่เจ้าหน้าที่ใช้ปฏิบัติงานเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงเส้นทางสัญจรที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนทั่วไปในพื้นที่ด้วย
อ๋อ
ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างจากการกีดขวางการคมนาคมนะคะ
ก็น่าจะเพื่อให้แน่ใจว่าทั้งเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ แล้วก็การใช้ชีวิตปกติของชาวบ้าน ไม่ได้รับผลกระทบไปด้วย หรือว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความวุ่นวายเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปข้อ 3 อันนี้เกี่ยวกับความมั่นคงโดยตรงเลย การห้ามถ่ายภาพ
ใช่เลยค่ะ ข้อ 3 ห้ามถ่ายภาพ ห้ามบันทึกภาพวิดีโอ หรือภาพเคลื่อนไหวในลักษณะต่างๆ ของฐานที่ตั้งหน่วยทหาร หรือที่ตั้งของหน่วยกำลังในพื้นที่ควบคุมค่ะ อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นมาตรการด้านความมั่นคงโดยตรงเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลทางทหาร อย่างเช่นตำแหน่งที่ตั้ง การวางกำลัง หรือรายละเอียดการปฏิบัติงานต่างๆเนี่ยมันรั่วไหลออกไป ไม่ว่าจะไปสู่ฝ่ายตรงข้าม หรือผู้ไม่หวังดี ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจได้ค่ะ
ครับ ประเด็นเรื่องความมั่นคงนี้ก็เข้าใจได้ตามที่แหล่งข่าวว่ามา ต่อมาข้อ 4 อันนี้ดูเหมือนจะเน้นไปที่พฤติกรรมส่วนบุคคล เพื่อลดโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาใหม่
ถูกต้องค่ะ ข้อ 4 คือห้ามทะเลาะวิวาท หรือดื่มสุราของมึนเมาในพื้นที่ควบคุม มาตรการนี้น่าจะออกมาเพื่อควบคุมแล้วก็ป้องกันเหตุการณ์บานปลายที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ เลยนะคะ ถ้าหากว่ามีการทะเลาะวิวาทกัน ซึ่งอาจจะลุกลามไปใหญ่โต หรือว่ามีพฤติกรรมที่ขาดสติจากการมึนเมา ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ความรุนแรง หรือความไม่สงบได้ง่ายขึ้น ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดอยู่แล้วแบบนี้นะคะ
ก็เหมือนการตัดไฟแต่ต้นลมเลยนะครับ เพื่อไม่มีประเด็นขัดแย้งใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นมาอีก แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 5 เกี่ยวกับการใช้เสียง
ค่ะ ข้อ 5 ห้ามใช้เครื่องขยายเสียง หรือส่งเสียงดังที่เป็นการรบกวน ยุยงปลุกปั่น หรือสื่อความหมายไปในทางที่อาจจะก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในพื้นที่เสียก่อนนะคะ มาตรการนี้น่าจะเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับข้อมูลที่ว่ามันมีเหตุวุ่นวายหรือจราจรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ การควบคุมเรื่องเสียงดัง หรือการสื่อสารที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยก็เพื่อป้องกันการปลุกระดม หรือการรวมตัว หรือการสื่อสารที่อาจจะไปขยายความขัดแย้งสร้างความเข้าใจผิด จนนำไปสู่ความไม่สงบเพิ่มเติมได้นะคะ
ครับผม ครบถ้วนทั้ง 5 ข้อเลยนะครับ สรุปสั้นๆก็คือ ห้ามอาวุธ ห้ามกีดขวางเส้นทาง ห้ามถ่ายภาพฐานทหาร ห้ามทะเลาะวิวาทหรือดื่มของมึนเมา แล้วก็ห้ามใช้เครื่องขยายเสียงโดยพลการ ทั้งหมดนี้เป็นข้อบังคับสำหรับประชาชนในพื้นที่บ้านหนองจาน และก็บนถนนสีเพน ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในการบังคับใช้มาตรการเหล่านี้ให้มันเกิดผลจริง ๆ ในพื้นที่ล่ะครับ
ค่ะ ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เรามีนะคะ ระบุว่าการบังคับใช้มาตรการเหล่านี้จะเป็นความรับผิดชอบร่วมกันเลยค่ะ ของเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายทั้งทหารตำรวจ แล้วก็ฝ่ายปกครองในพื้นที่ ที่จะต้องประสานงานกัน แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันเพื่อให้เป็นไปตามประกาศนี้นะคะ
ครับ แล้วลักษณะการทำงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ตอนนี้นี่จะเป็นยังไงครับ พอจะบอกได้ไหมว่า ระดับความเข้มงวดมันจะประมาณไหน จากข้อมูลที่เรามี
แหล่งข่าวเขาใช้คำว่าจะมีการตรึงกำลังค่ะ เพื่อดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มข้น
ตรึงกำลัง
ใช่ค่ะคำว่าตรึงกำลังนี่โดยทั่วไปแล้วมันหมายถึงการวางกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนมาก กระจายกำลังกันครอบคลุมพื้นที่สำคัญสำคัญแล้วก็มีความพร้อมในการปฏิบัติการตอบโต้สถานการณ์ต่างๆ ได้ทันทีเลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความจริงจังในการควบคุมสถานการณ์ แล้วก็การบังคับใช้มาตรการทั้ง 5 ข้อนี้อย่างเคร่งครัดจริง ๆ เพื่อให้พื้นที่กลับสู่ความสงบโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ